รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ดึกๆวันเสาร์แบบนี้นะครับทางช่อง GMM ยี่สิบห้า นะครับกลับมาพบกับรายการที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับทุกคนในครอบครัวครับนี่คือภูมิคุ้มกัน วันนี้ดีใจเหลือเกินนะครับรายการของเรานะฮะจัดขึ้นโดยสำนักงานป้องกันและบำบัดการติดยาเสพติดสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนั่นเองครับกับโครงการ Bangkok Clear ไม่เริ่มไม่ลองปลอดภัยไร้ยาเสพติดยินดีต้อนรับครับโรงเรียนวัดภาษีด้วย วันนี้ครับต้องบอกครับเข้าแข่งขันของเราสองทีมนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการครับน่ารักมากๆเลยนะครับเป็นคุณครูกับนักเรียนจับคู่กันมาครับทีมแรกของเราครับเป็นคุณครูแสนใจดีครับนะควงคู่มากับหนุ่มน้อยขาแดนซ์ครับนะฮะไปเจอกับครูสาวและน้องตะวัน
เวะสู้เด้อ
สู้เด้อ จบ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับมานะใกล้ๆหน่อยครับครูสาวน้องตะวันนะครับสนิทกันมาขนาดไหนครับน้องตะวันฮะกับครูสาวเนี่ย
ก็สามปีแล้วครับ
สามปีเป็นครูประจำชั้นแล้วเหรอ
เป็นตอนป สี่ครับ
เป็นตอนป สี่ ตอนนี้เราอยู่
ป หกครับ
ป หก ได้ข่าวมีความสามารถด้วยน้องตะวันทำอะไรได้
เต้นครับ
เต้นเต้นสไตล์ไหน
หญิงลีหญิงลี
หญิงลีเหรอ หญิงลีอ่ะเพื่อนๆช่วยกันร้องพร้อมหนึ่งสองสามอ้าวทาน เฮ้เฮ้ เออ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  ทำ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  เออเออ เออ โอเคสีแดงมาทำที่ครับ ขอให้โชคดี เอาละครับผมมาเจอกับคู่แข่งของเขาดีกว่านะครับทีมสีน้ำเงินนะฮะเขาบอกว่าทีมสีน้ำเงินนี้เป็นคู่ของคุณครูหนุ่มหน้าใสแล้วก็คู่กับลูกศิษย์ตัวน้อยครับมากความสามารถครับไปเจอกับพวกเขาเลยครับน้องเนิร์สและครูเหม็นครับผม โอ้โห เปิดตัวให้ท่ายิงปืนนะฮะ น้องเนิร์ส แปลว่า
พยาบาล
ชื่อแปลว่าพยาบาลโตขึ้นเราอยากเป็นพยาบาลหรือเปล่า
เปล่า
ปิ้วอยากเป็นอะไรฮะ
อยากเป็นครูค่ะ
อยากเป็นครูนะครับครูสอนวิชา
คณิตค่ะ
ทำไมเก่งเลขเหรอ
ก็ดีที่สุด
อ๋อดีที่สุดโอ้เก่งเลขด้วยนะฮะเลขนี่เป็นวิชาที่ผมไม่ชอบเลยคุณครูเหม็นสอนวิชาอะไรครับ
ศิลปะครับ
อ๋อสอนศิลปะไม่ธรรมดาวาดลงวาดรูปอย่างงี้
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่างานศิลปะที่ติดในโรงเรียนนี่ฝีมือคุณครูทั้งนั้น
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับประจำที่เลย กติกาของรายการเรานะครับจะมีคลิปจำลองเหตุการณ์ให้ดูสามคลิปนะครับเราเรียกว่าภูมิคุ้มกันแล้วกันนะฮะมีภูมิคุ้มกันทั้งหมดสามภูมิคุ้มกันครับและท้ายภูมิคุ้มกันของเราจะมีคำถามถามครับพร้อมกับตัวเลือกสามข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งมีหนึ่งคะแนนข้อสองมีสองคะแนนข้อสุดท้ายมีสามคะแนนง่ายๆครับถ้าพร้อมแล้ว เรามาเข้าสู่คลิปที่หนึ่งเลยดีกว่าครับเป็นเรื่องราวของสิ่งเสพติดที่ใกล้ตัวเหลือเกินครับคือบุหรี่นะฮะ บุหรี่บวกกับความสูญเสีย โอ้โหน่าสนใจครับไปดูครับภูมิกันที่หนึ่งครับชื่อคลิปว่าเกือบไป
ฮัลโหลว่าไงแม่
ฮัลโหล ปอน พ่อเสียแล้วนะ พ่อเป็นมะเร็งปอด ปอน ปอนได้ยินแม่ไหม ปอน
เฮ้ย คำถามเราครับถามว่าหลังจากเลิกสูบบุหรี่นะครับต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับจึงทำให้ปอดของเราเนี่ยกลับมาทำงานเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง สามเดือน ข้อสอง สิบสองเดือนนะฮะหรือหนึ่งปีนะครับส่วนข้อสามครับ สิบแปดเดือนนะฮะปีกว่าๆเลยทีเดียวเอาละเรามาถามสีแดงกันก่อนเลยดีกว่านะครับครูสาวและน้องตะวันตอบว่า
สิบสองเดือนค่ะ
สิบสองเดือนนั่นคือข้อ
ที่สองค่ะ
ข้อสองทำไมตอบข้อนี้ครับน้องตะวัน
เพราะว่าสิบสองเดือนน่าจะพอดีเพราะถ้าสิบแปดถ้าสิบแปดเดือนมันน่าจะนานเกิน
สิบแปดนานเกิน
หรือสามเดือนน่าจะเร็วเกิน
สามเร็วเกินเอาตรงกลาง
ครับ
คุณครูเห็นด้วยไหมฮะ
ก็เห็นด้วยค่ะตรงกัน
ตรงกันเลยปรึกษากันเรียบร้อยอันนี้แน่ๆ
ค่ะ ใช่ <laughs> ไม่แน่
เอาแล้วไงครูบอกว่าแน่แต่น้องตะวันบอก
แน่
แน่กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบเดานั่นเองนะครับผม สีน้ำเงินครับทางด้านสีแดงเขาตอบข้อสองครับของเราเลือกตอบข้อ
ข้อสองเหมือนกัน
เอาเหมือนกันอีก ไม่คิดจะฉีกเลยทำไมล่ะ
เพราะว่าสามเดือนมันน่าจะสั้นเกินมันน่าจะหายไม่ทันแล้วก็สิบแปดเดือนมันนานเกินไป มันคงหายนานไปแล้ว
สามเดือนหายไม่ทันแน่สิบแปดนานเกินหายไปแล้วเอาตรงกลางดีกว่าสิบสอง คุณครูเหม็นว่าไงฮะ
ก็คล้ายๆก็ปรึกษากันแล้วครับว่าเพราะว่า รู้สึกว่าสิบแปดเดือนมันจะนานไป
ครับ
ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชม และข้อนี้ครับคำตอบคือข้อ ข้อ ข้อหนึ่งครับผม
นะ
ค่ะคำตอบที่ถูกก็คือ สาม เดือนนะคะ เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่เราเลิกสูบบุหรี่ค่ะ ร่างกายระบบความดันโลหิตค่ะ จะลดลงชีพจรค่ะ จะเต้นช้าลงจนอยู่ระดับปกติค่ะ หลังจากนั้นประมาณ สามถึงเก้า เดือนค่ะ ปัญหาด้านการไอ แล้วก็การหายใจจะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าปอดจะค่อยๆเริ่มกลับมาทำงานดีขึ้น จนเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบว่า ห้า ปีหลังจากที่เราเลิกสูบบุหรี่ค่ะ อัตราเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ จะลดลงเหลือเพียงครึ่งเดียวค่ะ การเลิกบุหรี่ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นหมอขอแนะนำให้ทุกๆคนค่ะเลิกสูบบุหรี่นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ
มีไหมคนใกล้ตัวเราที่ดูดบุหรี่ครับน้องเนิร์สครับ
คุณน้ากับตา
น้ากับคุณตา เคยบอกนะว่าให้เลิก
บอกทุกวัน
บอกทุกวันบอกยังไง
บอกว่าเลิกได้แล้วมันไม่ดี
คือเห็นปุ๊บก็พูดเลยเหรอตาเลิกได้แล้วมันไม่ดีหรอกตาว่าไง
ตาเดินหนี
ตาเดินหนีไม่มีนะเรื่องของข้าข้าจะดูด นะฮะอ่ะสองท่านเลยแล้วกันมีโอกาสบอกตรงนี้ครับผ่านรายการของเราครับกล้องนู้นนะฮะอยากจะบอกอะไรกับคุณน้าคุณอาคุณตาครับบอกเลยครับ
เลิกได้แล้วนะคะหนู ทนเหม็นควันมานานแล้ว แล้วก็ถ้าดูดนานๆมันร่างกายไม่แข็งแรงด้วยจะได้อยู่กับ หลานนานๆนะคะ
นะฮะ ไม่ต้องถามอะไรต่อเลยนะครับนี่คือความเป็นห่วงของญาตินะของหลานๆจริงๆเลยนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้แล้วกันถ้าเลิกได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับครอบครัวสุดๆเลยทีเดียวครับเอาละครับตอนนี้ครับคะแนนเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาผมบอกเลยว่าภูมิกันที่สองครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความหอมหวานจะหอมหวานขนาดไหนนั้นเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวภูมิคุ้มกัน เย้ กลับมาภูมิคุ้มกันครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดภาษีนะครับแถวเอกมัยนั่นเองนะครับตอนนี้คะแนนของทั้งสองทีมนะฮะยังศูนย์คะแนนอยู่นะครับผมมาถึงภูมิคุ้มกันที่สองครับเป็นมหันตภัยใต้ ความหอมหวานครับถ้าพร้อมแล้วไปดูครับภูมิคุ้มกันที่สองครับผม
แท็กซี่แท็กซี่ พ่อคะหนูขอไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนได้ไหมคะ
ฉันไม่ให้แกไป
ไปเลยค่ะพี่ไปเลยค่ะไปข้างหน้าเลยค่ะ
Paris, London, L A, Chicago, Tokyo, Baghdad, New York. Hear the global D Js, Moscow, Memphis, Cape Town, Paris, Amsterdam, Boston, Berlin, San Francisco.
อ่าลองลองบ้างทำให้ดูเดี๋ยวคนสวย
Boston, Berlin, San Francisco, Paris, London, L A.
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมขอจับพวกคุณทุกคนในข้อหาเสพสารเสพติดและมีสารเสพติดไว้ในครอบครอง
เอาละฮะคำถามของเราครับถามว่าข้อใดคืออาการเฉียบพลันของผู้ที่เสพติดบารากูนะฮะข้อหนึ่งหายใจติดขัดเกร็งตามร่างกายนะครับผมข้อสองปวดหัว ตามองภาพไม่ชัดใจสั่นแล้วก็เวียนศีรษะด้วยนะครับข้อสามปวดเมื่อยตามเนื้อตัวมือกับเท้าชาไปเลย เอาละครับมาถามสีน้ำเงินก่อนนะครับเมื่อกี้ถามสีแดงไปก่อนนะครับข้อนี้ครับสีน้ำเงินตอบว่า
ข้อสองค่ะ
ข้อสองครับปวดศีรษะตามองเห็นภาพไม่ชัดใจสั่นเวียนศีรษะทำไมตอบข้อนี้ครับน้องเนิร์สฮะ
เพราะว่า เออมันน่าจะมีฤทธิ์กดประสาททำให้เราปวดหัวอะไรอย่างนี้แล้วก็ในคลิปเห็นเขา
อืม
ตามมัวมัว
อ๋อในคลิปเห็นเขาตามมัวมัว อันนี้เห็นตรงกันเลย
ครับ
นะฮะเลือกตอบมาแล้วครับว่าเป็นข้อ สองนะฮะ
สอง
มาดูฝั่งทางด้านสีแดงกันบ้างดีกว่าสีแดงตอบข้อ
ข้อที่หนึ่ง
สีแดงตอบข้อหนึ่งนะครับหายใจติดขัดเกร็งตามร่างกายนะทำไมตอบข้อนี้ครับ
เพราะว่าถ้าเวลาคนติดยามันอาจจะ อาจจะว่าเกร็งกล้ามเนื้อ
เออ
นะคะ ถ้าหายใจยาก
อ๋อนะฮะเห็นตรงกันเลย เอาละครับ ข้อนี้ไม่เหมือนกันซะแล้ว สีน้ำเงินนั้นเลือกตอบข้อสองนะฮะส่วนสีแดงนั้นตอบข้อหนึ่งและข้อเฉลยในข้อนี้ครับข้อใดคืออาการเฉียบพลันของผู้ที่เสพติดบารากุคำตอบคือข้อ สองครับผม
คำตอบที่ถูกต้องคือปวดศีรษะค่ะ ตาลายมองเห็นภาพไม่ชัดเจน เวียนศีรษะแล้วก็ใจสั่นนะคะ การสูบบารากูค่ะ ผู้ที่สูบบารากูจะได้รับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปในร่างกาย ซึ่งนอกจากจะได้รับก๊าซพิษนี้แล้วนะคะ ในบารากูค่ะ ยังมีสารพิษบางอย่างที่เป็นพิษเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาร์หรือว่านิโคติน ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ ผู้ที่สูบบารากูค่ะ ทำให้เกิดอาการฉับพลัน ก็คือปวดศีรษะ เวียนศีรษะ ตาลาย มองเห็นภาพไม่ชัดเจน แล้วก็ใจสั่นค่ะ หรือว่าเป็นอาการเมาบารากูนั่นเองค่ะ และในระยะยาวค่ะ เราพบว่าผู้ที่สูบบารากูค่ะ จะมีการเพิ่มของระดับคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ มากกว่าผู้ที่สูบบุหรี่ทั่วไป นอกจากนี้นะคะ การสูบบารากูค่ะ ยังกระตุ้นให้เกิดหลอดลมตีบตัวในผู้ป่วยโรคหอบหืดนะคะ รวมทั้งกระตุ้นให้เกิดการหลั่งกรดในกระเพาะเพิ่มขึ้น มีโอกาสเสี่ยงทำให้เราเป็นโรคแผลในกระเพาะอาหารได้ค่ะ
แน่นอนครับตอนนี้ครับมีคะแนนเกิดขึ้นมาแล้วครับสีน้ำเงินนำไปสองต่อศูนย์คะแนน ภูมิคุ้มกันหน้าสีแดงยังมีโอกาสนะฮะเพราะมีคุณค่าถึงสามคะแนนเลยทีเดียวถ้าได้ขึ้นมาก็พลิกแซงแบบหน้าตาเฉยเลยคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับผมต้องบอกว่าภูมิคุ้มกันของเราครับแต่ละเรื่องนั้นเข้มข้นอย่างแน่นอนครับดูแล้วได้ความรู้แถมได้ความฮาได้ความมันได้ความสนุกสนานด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาภูมิคุ้มกันสักครู่เดียว กลับเข้าสู่ช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ครับและนี่คือภูมิคุ้มกันนะครับผมแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดภาษีนะฮะสีน้ำเงินนั้นนำสีแดงอยู่สองต่อศูนย์คะแนนและนี่คือภูมิคุ้มกันสุดท้ายครับโอ้ยสาวๆต้องดูไว้เลยนะฮะเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าฉุกเฉินครับถ้าพร้อมแล้วไปชมครับ
เขาไม่เคยนี่
ไม่เคย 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 เมื่อไหร่จะเคย
ก็เขากลัว
ฟ้ากลัวอะไร ฟ้ากลัวอะไรครับ ไม่เป็นไรหรอกนะ เราจะไปมีความสุขกันนะฟ้า ฟ้า ฟ้ารักเขาปะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เธอ เราท้องนะ เราท้อง
ท้อง ท้องแล้วไงอะไปเอาออกดิ แค่นี้นะ
เอาล่ะถึงคำถามของเราครับข้อใดคือความเข้าใจผิด ของผู้หญิงในเรื่องของการใช้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินนะครับ ข้อหนึ่งเข้าใจว่ายาคุมฉุกเฉินนั้นคือยาทำแท้ง ข้อสองเข้าใจว่าการใช้ยาคุมฉุกเฉินช่วยป้องกันการคุมกำเนิดได้หรือข้อสาม การใช้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินช่วยทำให้ผิวพรรณนั้นดีขึ้น เอาละฮะสีน้ำเงินครับตอนนี้ คิดว่าข้อใดคือความเข้าใจผิดของผู้หญิงเรื่องการใช้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินตอบว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง ยาคุมฉุกเฉินคือยาทำแท้งทำไมตอบข้อนี้ครับ
เพราะว่าเขาท้องไปแล้วแล้วแฟนเขาบอกให้ไปเอาทำแท้ง
อ่า
เขาก็เลยไปซื้อยานี้มา
อ๋อดูตามเนื้อเรื่อง ดูตามเนื้อเรื่องเลย
แต่ แต่ถ้าเขาคงไม่ได้ใช้คุมกำเนิดหรอกว่าถ้าท้องไปแล้ว
คุณเหม็นว่าไงฮะ
ถ้าใจจริงๆเลยคือน่าจะเป็นข้อสองนะ
อ๋อใจจริงคุณเหม็นบอกข้อสองนะฮะแต่น้องน้องเนิร์สบอกข้อหนึ่งแต่ตกลงกันแล้วว่าเชื่อน้องเนิร์ส
เออ อ่ะเอาข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งนะ
หรือเปล่าวะ
โอเคนะฮะสีน้ำเงินตอบข้อหนึ่งนะฮะ
หนึ่งก็หนึ่ง
เอาละครับมาถึงคู่ของครูสาวน้องตะวันนะฮะ เห็นตรงกันนะฮะ
ตรงกัน
ตรงกันเลยนะครับนั่นคือข้อ
สองค่ะ
ข้อสองทำไมตอบข้อสองครับน้องตะวัน
เพราะผู้หญิงพอเวลากินปุ๊บมันก็ท้องเหมือนเดิม
พูดเหมือนรู้เคยมีประสบการณ์เหรอฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะ คุณครูดีกว่าคุณครูน่ามีประสบการณ์มาบ้างแหละครูสาวครับข้อนี้ยังไงฮะ
ก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการ ช่วยคุม แต่ว่าก็เป็นผู้หญิงค่ะ
ครับ
ก็ทราบบ้าง แต่คิดว่าในความเข้าใจตัวเองด้วยอะค่ะ
ครับ
ว่ามันก็น่าจะช่วยคุมกำเนิดได้มั้ง อะไรอย่างงั้นอืม
อ่า ยาคุมน่าช่วยกันได้
ค่ะ
นะฮะตอนนี้สีน้ำเงินนำอยู่สองต่อศูนย์นะครับถ้าเกิดสีแดงตอบถูกพลิกชนะเลยและข้อนี้ครับเฉลยครับข้อใดคือความเข้าใจผิดของผู้หญิงเรื่องการใช้ยาคุมฉุกเฉินคำตอบคือข้อ
ข้อหนึ่ง
ข้อ ข้อหนึ่งครับผม
ค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือเข้าใจว่ายาคุมฉุกเฉินคือยาทำแท้ง อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ ยาคุมฉุกเฉินสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้เท่านั้น ซึ่งก็หมายความว่าต้องรับประทานยาก่อนที่จะมีการฝังตัวของไข่ที่เยื่อบุโพรงมดลูก แต่ถ้ามีการผสมกันของไข่และอสุจิ และมีการฝังตัวที่เยื่อบุโพรงมดลูกแล้ว ยาคุมฉุกเฉินก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ ดังนั้นจึงไม่ใช่ยาทำแท้งนะคะ การที่เราใช้ยาคุมฉุกเฉินบ่อยและเป็นจำนวนมากก็มีผลต่อร่างกายเช่นกัน เพราะว่ายาคุมฉุกเฉินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่มีปริมาณสูง และอย่างไรก็ตามการใช้ยาคุมฉุกเฉินทุกครั้งไม่ได้สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้เช่นกัน
แน่นอนครับตอบข้อหนึ่งแบบนี้ครับสีน้ำเงินชนะไปเลยห้าต่อศูนย์คะแนน วิธีไหนครับที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องใดก็ได้ครับให้กับโรงเรียนของเราครับ
ก็อย่างแรกเลยคือว่า อ่า เราอยู่ในชุมชน เด็ก ๆ ก็อยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอะค่ะ
ครับ
เราก็มีวิธีป้องกันโดยการเข้าถึงตัวเด็ก ๆ ให้มากที่สุด เหมือนกับเราเป็นเพื่อนเขา ให้เขาไว้วางใจเรา แล้วก็
ครับ
ไปเยี่ยมบ้าน ก็ทั้งโรงเรียนคุณครูก็ไปเยี่ยมกัน ผู้บริหารก็ไปเยี่ยม ให้เด็ก ๆ รู้สึกว่าเราใกล้ชิดเขา เขาได้มีอะไรบอกเราโดยตรง
คือไม่ได้เจอแค่ในห้องเรียนเราตามไปเจอถึงบ้านไปคุยผู้ปกครองเลยโอ้ยอย่างนี้ดีมากๆเลยนะฮะซึ่งโรงเรียนก็ทำอย่างนั้นบ่อยๆอยู่
ใช่ ใช่ ค่ะ ทำเมื่อวานก็ไปค่ะ
อ๋อดีมากๆเลยครับสุดยอดจริงฮะอ่ะคุณเหม็นฮะว่าไงฮะวิธีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันครับ
ค่ะ
ครับ ต้องช่วยกันทุกฝ่ายครับไม่ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าใหญ่ของเราเลยผู้อำนวยการหรือว่าคุณครูทุกคนในโรงเรียนแล้วก็มีวิธีการไหนที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้ในตัวเขา
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดหรือเรื่องเพศหรือเรื่องต่างๆให้เขารู้จักวิธีการที่จะ
ครับ
ดำเนินชีวิตยังไง
ช่วยกันสอน
ช่วยกันสอน
ช่วยกันตรวจเอ่อตรวจตราช่วยกันดูแล้วกัน
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะอ่ะแน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมด้วยนะครับขอบคุณครับ และต้องขอขอบคุณนะครับโรงเรียนของเราด้วยครับโรงเรียนวัดภาษี ติดตามความเคลื่อนไหวรายการเราได้ครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี เค เค Clear นะฮะข้างในนั้นมีกิจกรรมต่างๆมากมายครับรวมถึงมีภาพในรายการเราเกือบทุกตอนเลยทีเดียวไปดูกันได้ย้อนหลังกันได้ด้วยนะครับติดตามความสุขแบบนี้ครับทุกวันเสาร์นะเวลา ห้าทุ่มสิบห้า ถึง ห้าทุ่มสี่สิบห้า ทางช่อง GMM ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับวันนี้พลากุ้งและเพื่อนๆทั้งหมดลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ครับกับภูมิคุ้มกันสวัสดีครับ จับมือกันจับมือกัน
ทางโรงเรียนวัดภาษีเนี่ยต้องขอบคุณทางกรุงเทพมหานครเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ดูแลนักเรียนของโรงเรียนเรานะคะหรือโรงเรียนในสังกัดของกรุงเทพมหานครทุกโรงเรียนให้ได้รับความร่วมมือได้รับในสิ่งดีๆทำให้เด็กได้รู้คุณและโทษของสารเสพติดนะคะแล้วก็ได้รู้จากการใช้ชีวิตที่ถูกต้องคาดหวังว่าเด็กของโรงเรียนวัดภาษีนั้นหรือเด็กของระดับชาตินั้นจะต้องเป็นเด็กที่เป็นคนดีเป็นเด็กที่สังคมต้องการต่อไปในอนาคตค่ะ